สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง วันนี้พบกันอีกตามเคยนะครับ วันนี้กระผมได้นำพระขุนแผนผงพรายกุมาร หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง เอามาให้ชมกันอีกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษ เนื้อสีเขียว ผสมว่านเถาวัลย์หลง สร้างประมาณปีพ.ศ. 2512 ถึง 2515 สภาพโดยรวมบริเวณด้านหน้าองค์พระ ก็จะมีแป้งโรยพิมพ์ แคนไซต์หรือน้ำว่าน ผุดออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั่วบริเวณด้านหน้าขององค์พระ ซึ่งแสดงถึงความเก่าและความเข้มขลังเป็นอย่างมาก ต่อไปมาชมด้านหลังนะครับ พอพลิกมาด้านหลัง นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับคำว่าพิมพ์พิเศษ ก็ต้องมีความพิเศษ ด้านหลังจะฝังท้าวเวสสุวรรณและตะกรุดทองฝาบาท1ดอก ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้มีความไม่ธรรมดาตรงที่ทำจากเหล็กไหลเงินยวง เป็นเนื้อเหล็กไหลนะครับ จะมีลักษณะมันวาวนะครับ กล้องผมไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าส่ององค์จริงแล้วจะสวยงดงามมาก มีลักษณะมันวาว คุณสมบัติของเหล็กไหลเงินยวงก็มันวาว แล้วก็จะดูดแม่เหล็กติดนะครับ นี่นะครับ ดูดแม่เหล็กติด นี่ครับ ดูดขึ้นมาเลยครับ นี่คือคุณสมบัติของเหล็กไหล ส่วนพุทธคุณของท้าวเวสสุวรรณก็มีมากมายเกินพรรณนานะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์และเงินทอง เจ้าแห่งภูตผี เป็นที่เกรงขามของภูตผีปีศาจทั้งหลาย และถ้าใครบูชา ก็จะนำพาโชคลาภเงินทอง ถูกหวยถูกรางวัลที่ออกข่าวที่มีพระถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายล้านอยู่ทางภาคเหนือนะครับ แล้วท่านก็นำเงินมาแจก ท่านบอกเป็นเงินของท่านท้าวเวสสุวรรณหรือเงินเทวดาให้มา ท่านก็ทำการทำบุญและแจกประชาชน แจกพระเณรในวัดนะครับ ส่วนคุณสมบัติของเหล็กไหลก็มีมากมายเกินพรรณนานะครับ เป็นที่ใฝ่ฝันหาของนักสะสมนักบู๊นักต่อสู้ รวมถึงคนที่จะไปรบไปจับผู้ร้ายโจรขโมย ก็ต้องมีของดีติดตัวนะครับ เพราะมีคุณสมบัติมากมาย เช่นคงกระพันชาตรี ยิงไม่เข้าฟันไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมบริเวณด้านหลังขององค์พระ ก็จะคล้ายๆด้านหน้าก็คือมีแคนไซต์แป้งโรยพิมพ์ หรือน้ำว่าน ผุดออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ แสดงถึงความเก่าและเข้มขลังอย่างมาก ส่วนพุทธคุณของ ว่านเถาวัลย์หลง ก็จะมีมากมายเช่นกัน ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภเงินทอง เมตตาค้าขาย เยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับ พุทธคุณเกินที่จะกล่าวถึงนะครับ ก็ใครชอบก็โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ ผมก็จะได้นำ เอามาให้ชมกันอีกพิมพ์แปลกๆยังเหลืออีกมากมายนะครับ จะพยายามเอามาให้ชมวันละคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ